เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปต้มเดี๋ยวเรามาลองมาต้อดูไข่แดงไว้ทำไข่ดาวดูก่อนนะคะ มาสวยไหม ทุกคนดู ว้ายเป็นไข่แดงจริงด้วยทุกคน สวยมากโอ้ยดูสิคะเนี่ยนี่ค่ะทุกคน ดูสิไข่กลมสวยเลย อันนี้11วันค่ะทุกคน งามมากเลยทุกคน โอ้โหประทับใจค่ะประทับใจ เดี๋ยวเราไปทำดาวไข่เค็มกันค่ะ ส่วนนี้เราก็จะเอาไปต้มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปต้มนะคะ ต้มเป็นไข่เค็ม เอาเก็บไว้กินค่ะทุกคน แต่สมมติ เทคนิคการต้มนะคะ ทุกคน ถ้าอยากให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ระหว่างน้ำกำลังเดือดนะคะ ทุกคน แล้วก็คนคนคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สักประมาณ 2-3 นาทีนะคะพอให้ไข่แดงเซตตัวไข่ขาวเซตตัวเสร็จ พอสักพักหนึ่งเราก็ทิ้งช่วงไว้ประมาณสัก 6 นาทีค่ะ ทุกคนให้น้ำเดือดจัดๆแล้วก็ปิดไฟค่ะทุกคน ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเรามาทำไข่ดาวกันค่ะ ทดลองทำไข่ดาวดูว่าเป็นยังไงบ้าง ไข่แดงดูสวยสวยค่ะทุกคน แดงแป๊ดเลยค่ะ ดูสิคะสดมากไข่ สวยจริงๆค่ะ วันนี้ประทับใจรอบนี้ประทับใจในการทำไข่เค็มมากๆเลยนะคะ ดูไข่แดงสิคะ สีแดงมากเลยนะคะ ทุกคน ไข่หนึ่งบ่งบอกว่าสดมากค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ สวยจริงๆ แล้วก็ใช้ไฟเบาๆค่ะทุกคนแล้วเราค่อยดาวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ไข่ดาวเค็มค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่จะไปลองไป ทั้งไข่ดาวทั้งไข่ต้มจะไปยำดูค่ะทุกคน ค่อยๆทำใจเย็นๆค่ะทุกคนดาวใจเย็นๆเห็นไหมคะ ทีนี้ก็จะออกมาสวย ไข่แดงเราก็จะกึ่ง สุก น้ำข้างในจะเป็นยางมะตูมนะคะ ทุกคน ทำเบาๆไฟเบาๆเลยนะคะใจเย็นๆเลยค่ะไข่ดาว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย สวยงามแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูไข่ ต้มของเราค่ะ ที่ต้มเสร็จแล้วแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ เราพักไว้ก่อน นี่ค่ะ เอามาน็อกน้ำเย็นไว้ พอน็อกน้ำเย็นไว้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เอามาผึ่งลมไว้ค่ะ ทุกคน พอมาผึ่งลมไว้เสร็จสักพักหนึ่งให้มันแห้งสนิทเลยนะคะ ทุกคน สมมุติถ้าคนไหนเขาจะเอาไว้ขายหรือเอาไว้กินก็เก็บในที่ โปร่งนะคะ ทุกคนหรือใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะทุกคน นะคะ เราจะผ่าให้ดูนะคะ ไข่แดงก็จะไม่ติดขอบนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ระหว่างกลางๆหน่อยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน โอเค สวยไหมคะ สวยไหม ไข่แดงนี่สวยสวยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปยำกินค่ะทุกคน นี่ค่ะ เมนูยำของเราเท่ากับ
ยำไข่เค็มกันจ้า
ทั้งหมดนี้ได้ 3อย่างเลยนะคะไข่ต้มไข่ดาวแล้วก็เอาไปยำก็ได้ค่ะทุกคน
นี่ค่ะนี่ก็ไข่ที่เราทำไว้ไข่เค็ม
ไข่แดงข้างในนี่นะคะทุกคน
ยำไข่เค็ม กับข้าวสวยร้อนๆ
บางคนเขาก็เอาไปผัดกับปลาหมึก ทำเป็นไข่เค็มผัดปลาหมึกก็ได้นะคะทุกคน แต่แม่วันนี้ทำง่ายๆก็คือทำยำค่ะทุกคน มาค่ะ ทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะทุกคน มันกลมกล่อมมากเลยค่ะทุกคน ไม่เค็มจนเกินไป อร่อยค่ะ ทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะทุกคน อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย